ขอบคุณช่อง Phukabert นะครับ Phukabert Channel นะครับที่มอบเสื้อให้นะครับ ก็เป็นการสกรีนชื่อลุงพลป้าแต๋นด้านหลังนะครับ และด้านหน้านะครับ เสื้อนี้ไม่มีจำหน่ายนะครับทางช่อง Phukabert ทำให้กับป้าคนละตัวนะครับ
กราบสวัสดี เอฟ ซี ลุงพล เอฟ ซี ลุงภูนะครับ วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับที่บ้านกกอกนะครับจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ และที่สำคัญนะครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับลุงภูก็จะมาพูดถึงทนายสมเกียรติกันอีกสักหน่อยนะครับ หลังจากที่มีเรื่องมีราวกันมาพอสมควรนะครับในประเด็นขององค์พระพุทธชินราชหน้าบ้านลุงพล และก็มีการถกเถียงกันมากมายนะครับเกี่ยวกับการแอบอ้างต่างๆไม่ว่าจะเป็นหลานของเจ้าอาวาสหรือแม้แต่แอบอ้างกันเป็นตัวแทนวัดในการออกมาพูดคุยในกรณีนี้ก็ตาม และก็มีหนังสือนะครับเป็นลายลักษณ์อักษรออกมาจากทางวัดแล้วก็ตามนะครับก็ยังไม่วายที่คุณผู้หญิงคนหนึ่งนะครับจะไม่หยุดและยังคงเรียกร้องต่างๆบอกว่าพร้อมที่จะต่อสู้ในชั้นศาล ซึ่งล่าสุดนะครับทางทนายสมเกียรติก็ได้เดินทางไปที่สภ.กกตูมเป็นที่เรียบร้อยและได้เข้าแจ้งความนะครับพร้อมกับโพสต์ลง เฟซบุ๊ก ทนายสมเกียรติโรจนะวรกมลนะครับว่าจัดไปอีกคดี เพื่อพิสูจน์ความจริง ดีกว่ามาเถียงกันนอกศาล ซึ่งบอกได้เลยว่างานนี้ทนายสมเกียรติไม่ได้มาเล่นๆอย่างแน่นอน และไปสู้กันในชั้นศาลดีที่สุด ตามใจคนบางคนที่เคยเรียกร้องและไม่เคยกลัว ซึ่งทนายสมเกียรตินะครับก็จัดให้ไปตามคำขอ ซึ่งก่อนหน้านั้นทางทนายสมเกียรตินะครับก็ได้โพสต์ใน เฟซบุ๊ก ว่าวันนี้จะเริ่มนับหนึ่งของการพิสูจน์ความจริงในเรื่องที่เกิดขึ้นให้ปรากฏ เพราะมีคนไม่ยอมพูดความจริง และทนายสมเกียรตินะครับก็ยังโพสต์ เฟซบุ๊ก รัวๆต่อว่า ไม่เคยบอกให้ใครเอาพานดอกไม้อะไรมาขอขมานะครับ ไม่จำเป็นเลยนะครับ ตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนนะครับ เดี๋ยวไปกันใหญ่ ซึ่งที่ทนายสมเกียรตินะครับต้องออกมาโพสต์แบบนี้นะครับก็เพราะว่าก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวออกมานะครับว่า ทนายเนี่ยให้ออกมาขอโทษขอขมาจึงทำให้ทนายต้องรีบออกมาชี้แจงด่วนว่าตนเองไม่เคยสั่งฝ่ายตรงข้ามให้มาขอขมาอะไร ซึ่งพอทนายสมเกียรติโพสต์ เฟซบุ๊ก เท่านั้นนะครับทุกคนต่างพอใจในสิ่งที่ทนายสมเกียรติจัดการ เพราะคนแบบผู้หญิงคนนั้นนะครับมันต้องเล่นด้วยกฎหมาย ไปเถียงเปล่าๆเนี่ยไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นแน่นอนเพราะเธอก็จะแถแถแถไปเรื่อยๆนะครับและจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยให้กฎหมายพิสูจน์ความจริงไปเลยนะครับว่าใครจริงใครหลอกใครมั่วกันแน่ จะได้จบจบสักที จะได้ไม่ต้องมานั่งเถียงกันแบบนี้นะครับซึ่งจากน้องชมพู่นะครับจะลามปามบานปลายจนมีคดีฟ้องร้องกันนัวเนียไปหมดมีตัวละครเกิดขึ้นมากมายนะครับในซีรีส์กกอกจนบางครั้งนะครับยังนึกเลยนะครับว่าครอบครัวน้องชมพู่นะครับจะรู้สึกยังไง และมันกลายเป็นเรื่องราวแบบนี้ได้ยังไงนะครับ และก็ต้องสงสารเจ้าหน้าที่ตำรวจจริงๆ กับงานที่เข้ามาทุกวันนะครับ มีแต่คนมาฟ้องร้องอะไรกันยั่วเยี้ยอีลุงตุงนางกันไปหมด ซึ่งถ้าเอาเหตุการณ์นี้ไปสร้างหนังสร้างละครนะครับ ก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเลยนะครับ เพราะมันดูมั่วกันไปหมดเลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า ห้าสิบ คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ